สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม Royal Crown นะครับผม วันนี้แชมเปี้ยนที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นแชมเปี้ยนสาย support นะครับ ซึ่งสาย support มีแค่ สอง ตัวนะ นี่มีนีน่ากับ Odri ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงแชมเปี้ยน Odri กันนะครับผม ซึ่ง Odri เนี่ยหลักๆก็คือ heal ครับ heal อย่างเดียวครับ Odri นี่คือสำคัญคือ heal อย่างเดียวนะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ อาจจะมีล็อกนิดนึงแต่หลักๆก็คือ heal เดี๋ยวเรามาดู passive ของเขาดีกว่าครับว่า Odri เนี่ย <laughs> เขาทำงานยังไงนะ กับ passive ที่ชื่อว่าความมุ่งมั่นภายในครับผม เพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับ buff นี้ระหว่างการต่อสู้ ก็คือ heal แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดเราอยู่ใน fight นะฮะผม แค่นั้นเองครับ ง่ายมากครับ Odri นี้เล่น ผมว่าเล่นค่อนข้างง่ายครับผม แล้ว skill ก็เข้าใจง่ายมากด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโหมดซ้อมกันดีกว่าครับว่า skill ทั้งหมดของเขามันทำงานกันยังไงนะฮะ โอเคครับ แล้วตอนนี้ Odri ของผมเนี่ยก็ได้เข้าอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่า skill ของเขาทำงานยังไงกันบ้างครับผม กับ skill แรกครับ ชื่อแสงตรึงนะครับผม สาดแสงใส่พื้นที่รอบๆเป้าหมายสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบสอง หน่วยในเลเวลสุดท้ายนะครับ ใส่ศัตรูสองคน ศัตรูที่โดนโจมตีจะไม่สามารถใช้ skill ได้และถูกผูกมัด ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ก็คือง่ายๆครับ ใส่ skill ออกไปครับ ก็จะล็อกศัตรูไว้อย่างนั้นครับ ก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับผม ก็แค่นั้นเองครับ skill ต่อไปนะครับผมชื่อว่า skill ชำระบาปนะครับผมสร้างโล่รอบฝ่ายเดียวกันครับ ซึ่งจะระเบิดหลังจากเวลาผ่านไป สอง วินาที สร้างความเสียหายใส่ศัตรูใกล้เคียงครับ ป้องกันความเสียหาย สองร้อยสิบ หน่วยครับ เป็นเวลา สอง วินาที และสร้างความเสียหาย สามร้อยยี่สิบสี่ หน่วยครับ และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเป้าหมาย ก็คือ ถ้าเกิดเราใส่โล่ให้เนี่ยครับผม มันจะกัน damage ทั้งหมด เอ่อ สองร้อยสิบ นะครับ ในเลเวลสุดท้าย แล้วก็ระเบิดออกสร้างความเสียหาย สามร้อยยี่สิบสี่ หน่วยครับผม แล้วคนที่ได้โล่เนี่ยครับ ก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ อ่ะผมลองสร้างให้ดู ปื๊ด แล้วก็ระเบิด เปี้ยง อ่า ก็แค่นี้ครับผม skill Odri ครับ ต่อไปเป็น skill ที่สามนะครับผม กลับใจครับผม รวบรวมพลังจิตและ heal จม heal หรือโจมตีเป้าหมายครับจำนวนสี่ครั้งนะครับผม เอาง่ายๆนะฮะ skill นี้คือ ถ้าเกิดเรากดใส่ศัตรูเนี่ย มันก็จะโจมตีทั้งหมดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเห็นไหม แล้วถ้า heal ตัวเองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ และในการ heal แต่ละครั้งนะครับผม ครั้งแรกจะเบาที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะบวกเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ผมลองทำให้ดูนะ รอบแรกผมจะเบาที่สุดเลยนะ ดูดิ สี่สิบห้า ห้าหก หกสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับผม อ่า คือมันจะบวกขึ้นทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม การโจมตีก็เช่นกันครับ ผมทำให้ดูนะ แปดสิบแปด หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่ะอีกรอบหนึ่งเออ ขณะที่เรากดใช้อยู่เราก็เดินได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่เฉยๆนะครับเราก็เดินใช้ใช้ไป แต่ถ้าเกิดเราวาง skill ต่อไปเนี่ยคือมันจะหยุดทันทีนะครับผมแล้วก็ heal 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 อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ultimate ของ Odri กันดีกว่านะครับผมก็คือ skill อธิษฐานเยียวยานะครับผมคือผลักศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงออกครับ และฟื้นฟูพลังชีวิตฝ่ายเดียวกัน เป็นจำนวน สี่สิบเก้า หน่วยนะครับผมทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับตราบใดที่ Odri ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับผมก็คือถ้าเรากด ulti เนี่ยครับมันก็จะกดมันมันมันจะไม่กดวางนะครับผมก็คือกดใช้ทันทีตัว Odri จะอยู่เฉยๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่ขยับไปไหนเนี่ย มันจะทำการ heal สี่สิบเก้า หน่วย ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะครับผมเป็นเวลา สามจุดห้า วินาที แต่ถ้าเกิดว่าขยับเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะหยุดทันหยุดทำงานทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อเรากดใช้เนี่ยศัตรูที่อยู่รอบๆ ก็จะกระเด็นออกไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดูนะว่ากดใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับผมนะผมลองกดปึ้ง คือเราต้องอยู่เฉยๆนะครับ มันจะฮิวเรื่อยๆ แต่ถ้าเราถ้าเราขยับเมื่อไหร่เนี่ยคือมันหยุดทันทีเลยนะครับผม ก็ skill ulti ของ Odri ก็มีเท่านี้ แล้วก็ เข้าใจง่ายๆครับ skill Odri ทั้งหมดก็มีแค่นี้จริงๆ ใช้ง่ายๆ เข้าใจง่าย ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันก็ อัพ heal นำอะครับ heal แล้วก็ โล่ แค่นั้นเองครับ heal กับโล่หรือว่าจะเป็น heal กับโซ่ก็ได้นะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมเล่น Odri เนี่ยผมก็เอา heal กับโล่นะครับผมโซ่นี่ผมอัพไว้แค่หนึ่งพอครับ เอาไว้แค่ล็อกเฉยๆ ไม่ได้ทำ damage อะไรมาก แล้วก็ Odri เนี่ยครับ เวลาเรากดใส่ skill ใส่คนอื่นเนี่ยครับ เราก็ต้องวางเมาส์ไปนะครับ กด W วางเมาส์ที่คนอื่นนะฮะ กด E วางเมาส์ที่คนอื่น แต่ว่าถ้าเกิดจะกดใส่ตัวเองเนี่ย ให้กดคีย์ลัดเป็น Alternate W ก็จะใส่ตัวเอง Alternate E ก็จะ heal ใส่ตัวเองทันทีนะครับผม ก็อันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาเก็บไว้ใช้กันได้นะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องของที่ Odri สวมใส่กันดีกว่านะครับผม Odri เนี่ยครับ หลักๆนะครับ ไอเทมที่จะสวมใส่ก็คือไอเทมลด cooldown ทั้งหมดนะครับ นี่แบบนี้อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ลด cooldown จริงเนี่ย ก็จะใส่เป็น ชุดเลือดก็ได้นะครับ ก็ไม่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่ว่ามันก็จะ heal เบาลงนะ แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นลด cooldown ดีกว่าครับ ไม่ก็ พวกบวกเวทอื่นๆนะครับ โจมตีเวทก็ได้ครับ มันก็จะ heal แรง heal แรงขึ้นเหมือนกันนะอ่า ก็สองชุดนี้ดีกว่า อย่างแย่ๆเลยก็คือใส่ชุดเลือดอย่างที่ผมบอกนะครับผม หลักๆก็ใส่สองชุดนี้ มาพูดถึงการ์ดของ Odri นะครับผม ง่ายมากครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับผม ตอนนี้เนี่ยมันเป็น patch ที่เพิ่มความพลังการโจมตีเวทมนต์นะครับผม เราก็ใส่สองใบนี้เลยครับ นี่สองใบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ลด cooldown อีกใบหนึ่งจบครับ แค่นั้นเอง ก็ส่วนมาเรื่องของเครื่องประดับครับ ก็ลด cooldown ครับผม เพราะว่าเราจะต้องการ heal บ่อยๆนะครับผม เราจะได้ heal ด้วยรัวๆ Odri ที่ใส่เซตลด cooldown เยอะๆเนี่ยครับ คือมันแป๊บๆมัน heal ได้อีกนะครับเนี่ย มัน heal cooldown มาแค่สามวิเองนะครับผม ใส่ก็ลดลงไปอีกนะครับผม ซึ่งมันดีมากๆเลย ต่อไปก็พูดถึงเรื่องของ rune นะครับผม rune เนี่ยเอ่อมันแล้วแต่นะครับว่าอยากจะใส่ rune เวทก็ได้นะครับ ใส่ rune เวทก็ heal แรงขึ้นนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น rune ป้องกันก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมจะใส่นะครับผมผมคิดว่า ผมจะใส่เป็น rune เลือดนะครับผมบวกกับ rune เวทนะครับผมก็คือใส่ rune เลือดสักสาม rune เวทสักสองก็พอแล้วนะครับผม เราจะได้แท็กถึกๆหน่อยนะครับผม อ่า Odri ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม หลักๆเราก็ฮิวให้เพื่อนครับทำตัวเองให้ถึกๆฮิวให้เพื่อนวิ่งป่วน fight ไปเรื่อยๆครับผมมันไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเข้าไป เล่นเกมให้ดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไง เอ้ย ผมไม่ได้เล่นดิ ผมมีเพื่อนผมเล่นเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาวิดีโอที่เพื่อนผมเล่นไว้มาให้ดูกันนะครับผมว่าเขาเล่น Odri ยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เอ้ย ก่อนหน้านี้มีคนมาคอมเมนต์ผมนะครับ ว่าประมาณว่าแบบ เบื่อเบื่อเสียงเพลงประกอบเวลาผม ใช้ในวิดีโอคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนเพลงให้แล้วกันนะครับผมให้เข้ากับตัว support อย่าง Odri เลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไอสัตว์ เหมือนกับ Dark Seer Enigma ไอ้เหี้ย
เออเฮีย โอ้ยเฮียรีเซียลงตึกเดียวกูอะมาลงตึกเดียวตึก L ด้วยกันเลย ข้างหลังเรามีนีน่า
ไม่ได้อัพปั่นอัพใบมาก่อน
ทำไมมึงไม่อัพปั่นกูถามมาทีดิ
มาอย่าหนีดิ ไหนๆก็จะแอบอะ damage ไปให้สุด
ซ้ำซ้ำซ้ำ ตัวหนึ่งปล่อยแม่งมาก่อน ต้องปล่อยละ หมด แม่งคงงงอะเฮียคอลิกกูทำไมคอลิกมันไม่ปั่นวะเฮียไอ้สัตว์ มาเอาฝั่งขวามาเอากองขวาไปเอาลากกองขวามาไหมเนี่ยเนี่ยกองเนี้ย skill เลย
เคียวกับดักป่ะมึงอะ
เอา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  ผมครับ
นะ
ไอ้ไม้มึงต้องดู นี่ด้วย คอไอ้เป็ด เออ ไปไล่
ปัก ปักปัก
สวย นี่ skill ว่าวแล้วมึง
โดน โดนอ่ะ โดนอ๋อ
slow แล้ว slow แล้วได้เลย สวย อย่างวะมันไม่ได้วิ่งตามตอนที่ซ้ำเหรอ
สงสัย
อุ้ยมอร์แกนมอร์แกนมา
ตามละ
ตามดิ ตามหยุดทำไมอ่ะ
พวกมันเต็มเลย โดนวะ
คิวถอยมึงจะหลับแล้วนะ
กูไม่เห็นว่าแม่งป่าผิดอันนี้ซุปนะไม่ใช่พาย
แท็บอะแท็บอะ
กับดัก
แท็บ
สร้างได้อยู่
โยนโยนโยนสร้างแล้วโยนมาให้กู
มีสองอันเอา
สวย
ปะ
เข้าวงปะ
ไหนอ่ะ
ขวานี่
ในบ้าน
มันยังไม่ก็ในบ้านอ่ะดูเขาดูในบ้านมาเขาดูในบ้าน
ใครใครจะได้ที่ป๊อปกูโอ้โหกูโดนใบอะไรวะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
มึงก่อนเลยเนี่ยมึงก่อนเลยมึงก่อนเลยมึงก่อนเลย มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย
แตก เชี่ยไม้มันกันตีเลยเหรอไอ้สัตว์
เอาชัวร์ไงเดี๋ยวไปตายมึงก็ด่ากูอีก
นี่มัน โหดร้าย เหงาอ่ะเฮียเขาหลิงอ่ะเหงาง่ะ
มาไหมเพิ่งตีให้มันให้มันปั๊มเลือดก่อนโอ้
ใจร้าย
วันหนึ่งฉันจะต้องเจ็บ แม้ว่าวันหนึ่งฉันต้องร้องไห้
ต่อสู้ระหว่างคอลิกไก่นี่ครับ
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งยืนปั๊มเลือดในวงพิษเลยเหี้ยมาโคตรหยามเลยสัส
แต่
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย
ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย
เอ้
ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
ยอย่า
โอ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อย่า
อะไรอ่ะ
ฉันจะทำ
เฮ้ยทำไมเทมใช้มันเยอะจังวะ
เพื่อเธอ
ไม่ไหวแล้วนะ
ใจไว้
ต้องการอะไร
เธอ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยมาอุ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
ยี่มานโมโหแล้วไอ้เหี้ย
เออ เหี้ยถ้าปล่อยว่าวกินนะมึงไอ้บายอายสัตว์เลย
แม่ และนั่นก็เป็นการเล่น Odri ของปาร์ตี้ผมนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่ <laughs> ในวิดีโอคลิปมีเสียงร้องเพลงนะครับ พอดี Discord ผมค่อนข้างครื้นเครงกันนิดนึงครับ ก็ต้องขอโทษไว้จริงๆนะฮะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงผมก็ขอฝากคลิป Odri ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ผมต้องขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ